บ้านชายนันท์สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ร้านบ้านชายนันของเรามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับจะเป็นในส่วนของเครื่องมือการเกษตรนะครับตัวนั้นก็คือเป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แรงม้าขนาดกระบอกสูบจะให้มาอยู่ที่ สี่สิบจุดสอง CC คาบูจะเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์นะครับขนาดน้ำมันถังอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลิตร ส่วนเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับในการผสมน้ำมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ก็คือน้ำมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ส่วนต่อสองทีหนึ่งส่วนขนาดถังน้ำมันจะให้มาอยู่ที่หนึ่งลิตรสามารถจุน้ำมันได้ที่หนึ่งลิตรนะครับส่วนน้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม กิโลกรัมส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องสตาร์ทแบบดึงเบานะครับข้อดีของการสตาร์ทแบบลานเบาก็คือเวลาสตาร์ทเราจะไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับผมส่วนอุปกรณ์มาตรฐานที่มากับตัวเครื่องก็จะมีใบมีดทรงเหลี่ยมจำนวนหนึ่งใบประแจล็อกจำนวนหนึ่งอันประแจหกเหลี่ยมจำนวนสองอันมาพร้อมกับสายสะพายที่สามารถปรับแต่งได้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านเครื่องมือการเกษตรคุณลูกค้าก็สามารถแวะชมได้ที่ร้านบ้านชายนันของเราได้นะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ หรือช่องทางออนไลน์ติดตามสินค้าของพวกเราได้ทางเพจ Facebook บ้านชายนัน by ชายนันก่อสร้างและช่องทาง YouTube บ้านชายนันเรามีการแนะนำสินค้าใหม่ๆอยู่เสมอสำหรับวันนี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับบ้านชายนันเรื่องบ้านครบจบที่เดียวขอบคุณครับ